ครับ ลงมาจากลานหินปุ่มกะพาพี่น้องเฮามาเบิ่งถ้ำลายมือครับ ถ้ำฝ่ามือแดงนะครับเนาะพี่น้องเนาะ กะอันนี้กะอยู่เด้อภูผาเพิ่ง อยู่ทัดเดียวเลยครับ อยู่บริเวณเดียวเลยกับลานหินปุ่มเนาะครับ หินดันนอ เครือเดียวเลยครับพี่น้อง กะเป็นผะเหลือที่เป็นตาเบิ่งเนาะ
พี่น้องเคยเห็นอยู่ว่าอันนี้นะ
แค่นพี่น้องจะเบิ่งกะมาเที่ยวได้นะครับเด้อ พิกัดกะบ้านกุดหว้า รอยต่อหนองห้าง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อพี่น้องเด้อ กะมาเที่ยวมาเบิ่งได้ครับ เดี๋ยวคุณตาประเสริฐบุญเรืองเพิ่นจะอธิบายที่ไปที่มาของ
เชิดบัวแก้ว
<laughs> เว้าผิดอีกแล้ว ไปฮอด สส. อยู่เลยเนาะ เอ้า ต้องขอโทษท่าน สส. นำครับ ที่พาดพิงถึง <laughs> ติดปะครับ <laughs> กะคุณตาประเสริฐบัวแก้วครับพี่น้อง หรือว่าคุณตาอ้อย อันนี้คือถ้ำฝ่ามือแดง ถ้ำลายมือครับ บ้านเฮาฮ้องถ้ำลายมือ กะอันนี้คือขี้เซิงขี้สูดครับ ขี้เซิงเนาะ กะเพิ่นกะห้ามขีดห้ามเขียนเด้อครับเด้อพี่น้อง ว่ามาเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับเด้อพี่น้องเด้อ กะเป็นหน้าผาเนาะ เป็นหน้าผา คาดว่าจะได้มนุษย์อาศัยอยู่แต่เก่าครับพี่น้อง เบิ่งร่องรอยแล้วนี่ ผมว่านี่ น่าจะได้คนอยู่เด้แต่เก่าเนาะ
มันก็
น่าจะได้คนอาศัยอยู่ แต่ว่าอันผู้มาเจาะนี่เขาเจาะไปเปื้อน้อนี่เนาะ
จักแล้ว
เขาเจาะไป
ไปสำรวจ
ไปเบิ่งชั้นหิน ก็มีน่าจะเจาะจนมุ่นอุยปุยป่านนี้ นี่ โดนเจาะไปแล้ว
จ้ะ
แต่ผมรู้จักว่าผู้เรือมาเจาะเนาะ กะป้ายก็เขียนบอกอยู่ห้ามขีดห้ามเขียน แต่มีแต่เขียนว่าห้ามเจาะ โอเค ผ่าน <laughs> สิเหลือคุณตาอันฝ่ามือแดง ที่ว่าฝ่ามือแดงนะ
ฝ่ามือแดงเป็นเองของมันนี่ คือพญานาค
เก่ง คือจังเก่ง คือจังสะอาดแท้
ไอ้เก่งแท้นี่ คือคล้ายๆกับพระธุดงค์มาอยู่นี่เด้
เนาะ คล้ายๆกับ
สีนี่ก็สีผ้าพระธุดงค์
โอ้ เพิ่นเขียนเป็นรูปไปเลยเนาะนี่เนาะ
ไม่ได้เขียนเป็นเองได้เนี่ย
บ่
เป็นเอง
อ้าว มีแม่นว่าอันได้คนเคยเขียนไว้บ่
มีได นี่ฝ่ามือแดงๆนี่
ไม่แล้วว่าสมัยโบราณนะมีแม่นว่าตะเก้าอีหลีนะไหม ได้มนุษย์โบราณมาประทับไว้บ่
แม่น อันนี้เนี่ยคือรอยฝ่ามือนี่นะ
นี่
มันจะเกิดเอง แต่เก่านะมันจะเกิดหลายกว่านี้
อ๋อ
แต่เข้า 20-30 ปีขึ้นหลังอะนะ จะหลายกว่านี้
แสดงว่าชั้นหินอันนี้เนี่ย คงทนมา มันเป็นแบบว่าฮอยคนมาประทับ หรือว่ามันเกิดจากชั้นหินเอง เพราะว่าสังเกตเบิ่งนี่ มันคว้าออกมันก็ยังเป็นนะเนาะ นี่นะครับ
เป็น
มันคว้าออกมามันก็เป็นรูปลายมือเลยครับ
เป็นรูปลายมือ
เป็นรูปมือเด้
แต่แค่รอยมือ รอยมือ แค่มันเกิดเอง นี่ แค่นั้น นี่ มันจะเบิ่งได้ง่าย
ครับ นี่ นี่ นี่
คือนิ้วจะยาว อุ้งมือจะเล็ก
จากหินหรือว่าเกิดจากมนุษย์โบราณ ก็มีฮู้จัก มีสามารถพิสูจน์ได้ ก็รอทางกรมทรัพย์ชี้แจงครับ กรมทรัพย์ธรณีวิทยา เพิ่นจะออกมาชี้แจงให้พี่น้องเฮาฮู้จักอยู่ดอกครับเนาะ
นี่นะ นี่รอย
ว่ามันเกิดย้อนแบบเหลือ
รอยนี่เป็นรอยจริงของมันนี่ เพราะว่านี่ รอยนี่ รอยนี่ รอยจริงนี่ คือหมายถึงว่ารอยจริงนี่ มันนิ้วมันจะยาว
นี่ นี่ แล้วก็อุ้งมือ ผมเบิ่งว่ามันเกิดแบบว่านี่ มันเป็นสันหินนี่ มันก็ยัง ทางในมันก็ยังเป็นนะแหม
เป็น
ถ้ามันคว้าออกมานี่มันอาจจะได้แดงๆ อยู่ข้างในอีกสินี่นะ มันเกิดจากชั้นหินหรือว่าเกิดจากมนุษย์ทำขึ้นเองโดยสมัยโบราณสนี่นะครับ ที่บ่าวดมสงสัย นี่ก็เป็นถ้ำเป็นฮูไปนี่ครับนี่ พาเบิ่ง พี่น้องเฮามาท่องเที่ยวได้นะครับเด้อ ก็อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อำเภอกุฉินารายณ์
ที่เดียวก่อน
คุณตาอ้อย คุณตาประเสริฐ บัวแก้ว เพิ่นกะรับเป็นมัคคุเทศก์พาท่องเที่ยวได้ครับ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจสิมาเที่ยวชมก็มาได้ครับพี่น้อง กะมาง่ายครับพี่น้อง ไปง่ายมาง่าย ทางมาก็สะดวกสบาย พาหนะยานยนต์มาเกือบฮอดแล้วครับพี่น้อง ก็บ่แน่เด้ครับ เกิดมีนายกใจๆ หรือว่าผู้มีเงินเนาะ เพิ่นอยากมาสร้างสกายวอล์ก สร้างกระเช้าไฟฟ้าข้ามไปภูหน่วยนั้นหน่วยนี้ครับ ได้สบายเลย อาจสิเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ครับพี่น้อง ของจังหวัดกาฬสินธุ์เฮาเนาะครับเนาะ กะบ่าวดมลูกดกกะได้ทอนำภาพงามๆ ภาพหื้อเบิ่งเนาะครับเนาะ กะแต่เก่าก็อาจจะได้ฮังเผิ้งฮังหมิมนะครับนำนี้
แม่น เดี๋ยวลุงก็ เดี๋ยวลุง
โอ้ จังพ่อเพิ่นอย่างว่าภูผาผึ้งเนาะ
แม่น ตอนนี้นะเผิ้งมีอยู่ตอนนี้ แต่ว่าเผิ้งมันได้ผามันต่างหากอีก ได้ผาผึ้งอีก
ครับ พาพี่น้องเฮามาเบิ่งบรรยากาศครับ วิวทิวทัศน์งามเลยครับนี่ อันนี้ก็เป็นร่องรอยของธรรมชาติครับนี่ ก็เป็นผะเหลอที่น่าศึกษาค้นคว้าเนาะครับเนาะ ก็พี่น้องลูกหลานเฮาก็ขึ้นมาเบิ่งได้ครับ ขึ้นมาเซลฟี่ ขึ้นมาถ่ายรูปได้ครับพี่น้อง ก็เป็นสิ่งที่สวยงาม เป็นตาเบิ่งครับ เก่งสะอาดสะอ้านแท้ๆ ครับพี่น้อง ถ้ำฝ่ามือแดงครับพี่น้อง อยู่ลุ่มลานหินปุ่ม ภูผาเพิ่งครับ มาเที่ยวมาชมได้เลยครับเด้อพี่น้องเด้อ ก็ภาพสวยๆ งามๆ จากผมบ่าวดมลูกดกครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับบ่าวดมลูกดก พอเป็นกำลังใจนะครับเด้อ